เที่ยวนี้ขอกันแป๊บไม่มีใครโกงไว้ว้าวแล้วดูดิว่าทางด้านสุรนารีไอ้เสื้อสีแดงมาเป็นไทยสีตะดูดประกันและนานนั้นก็ประกบกันเรียนเป็นการประกบกันระหว่างสองจังหวัดระหว่างน่านแล้วก็นนทบุรีด้วย
เอา
งามฟ้าลืมไม่ได้ยังไง
ดูที่ว่านะงามฟ้าในนามของนนทบุรีนครนนทบุรีในนามของทุเรียนก้านยาวนั้นจะมีดีมีหรือไม่เพราะว่าทางด้านของเรือน่านเรือแม่ป้อมอยู่เสื้อสีเขียวกรรมการเรียกว่าควบคู่กับมาทางด้านของสมุทรปราการกับนนทบุรีเรียกว่าไล่ตีไล่เบียดไล่เบียดเรียกว่าของการจูบปากกับเรา
เอาแล้วเว้ยไอ้ที่ก็ไม่บอกว้าวนะว้าวนะตอนนี้ดูที่ว่าทางด้านโรตีก็ดูฮะโรตีดูฮะไม่ต้องมาแต่ว่าสมุทรปราการกับนนทบุรีอะไรขยับมาแล้ว
บอกว่านะของเรือดีที่เขาว่านนทบุรีทุเรียนก้านยาวหายทั่วทุ่งกับบังนี่ทั้งนี้ตามสมุทรปราการต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีต่างคนต่างจี้ดูที่ว่าแม่ป้อมเป็นอันดับ3แล้วก็ในหนาของสมุทรปราการแล้วก็ในหนาของเรือดีไม่ธรรมดาสุรนารีก็พุ่งพรวดเข้าเส้นชัย
มาแล้ว ตี 5อะไร